สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อุ๊งอิ๊งขอโทษจับมือพรรคสองลุง มั่นใจเศรษฐาม้วนเดียวจบ อิ๊งมั่นใจโหวตเศรษฐา นั่งนายกม้วนเดียวจบ พร้อมน้อมรับขอโทษทำคนเสียใจผิดหวัง ปมจับมือพรรคสองลุง เหตุไม่แลนสไลด์ลั่น เพื่อไทยเป็นรัฐบาลพร้อมทำงานให้ประชาชนเต็มที่เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ว่า พรรคเพื่อไทยพยายามเต็มที่ซึ่งมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และพรรคเพื่อไทย ยืนยันว่าเรามั่นใจและอยากตั้งรัฐบาลให้ได้ เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใช้นโยบายพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาให้กับประชาชน เมื่อถามว่าหากนายเศรษฐาโหวตไม่ผ่านก็จะมาถึงคิวของ ตัวเองนั้น นางสาวแพทองธารกล่าวว่าอยากให้โฟกัสที่นายเศรษฐาก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสที่ตน เพราะหากเราโฟกัสหลายจุดมันก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นเราทำเต็มที่เสนอชื่อนายเศรษฐาและหวังว่าจะสำเร็จและตั้งรัฐบาลให้กับประชาชนได้ ถามย้ำว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีจะม้วนเดียวจบภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ เมื่อถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการหาเสียงก่อนหน้านี้ทั้งของนายเศรษฐานางสาวแพทองธารและนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าไม่จับมือกับพรรคสองลุง แต่วันนี้กลายเป็นกระแสโจมตีพรรคเพื่อไทยหนักมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอพูดตรงๆเลยว่าอย่างวันนั้นที่เขาบอกว่าเราไม่ชัดเจนเราหาเสียงและพยายามทำทุกโพลทุกอย่างเพื่อเราอยากได้แลนสไลด์แต่เราทำแลนสไลด์ไม่สำเร็จ ดังนั้นที่ยังไม่ชัดเจนเพราะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเรื่องของสวอยู่ ซึ่งเราเคยผ่านมาก่อนคือชนะการเลือกตั้งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ดังนั้นเราทราบดีว่าการไม่จัดตั้งรัฐบาลมันสามารถเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นบางคนอาจจะมีความชัดเจนหรือไม่ชัดเจนในบางที แต่เรามีความตั้งใจแล้ววันนี้เมื่อไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันไม่เป็นไปตามที่เรา แพลนไว้ เราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ประเทศชาติไปต่อแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่จะต้องจ่าย นั่นคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน เราขอน้อมรับและก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ แต่หากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว เราทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนที่มีอยู่มากมาย และเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์นี้ไปให้ได้ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เมื่อถามว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อกังขากับตัวของนายเศรษฐาได้มีแผนสำรองอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเราเช็คตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ถ้าเราจะดูตามเสียงของคนที่พูดว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้ โดยหลักฐานมันไม่มี ซึ่งหลักฐานที่นายเศรษฐาเอามาเปิดเผยก็ชัดเจน ดังนั้นจะต้องมีหลักฐาน ซึ่งบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าสามารถตรวจสอบได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งนี้อยากให้ฟังข้อมูลเป็นตัวสำคัญในการตัดสินใจ เมื่อถามอีกว่านางสาวแพทองธารสนใจตำแหน่งรัฐมนตรีหรือทำงานในพรรคมากกว่านางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้เน้นทำงานพรรค เห็นสื่อต่างๆมอบตำแหน่งให้ตนหลายตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งรัฐมนตรีรู้สึกดีใจมาก ก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ